ปัจจุบันผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมจำนวนมากรักษาผิดวิธีเช่นซื้อยาทั่วไปมาทานเองหรือรับประทานยาแก้ปวดโดยพลการอย่างต่อเนื่องใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างแน่ชัด ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้โรคข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้แย่ลงและส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพมากมายเช่นกล้ามเนื้อลีบข้อผิดรูปเสียงอัมพาต
ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการปวดข้อร่วมด้วยอาการต่างๆ เช่น อาการบวม แดง ร้อน ตึงของกล้ามเนื้อ และข้อตึงต่างๆ บทความนี้จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าอาการปวดกระดูกและข้อมีอันตรายเพียงใด ทุกคนมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ในกรณีที่รุนแรง ข้อต่อจะบวม เจ็บปวด แขนขาจะเป็นอัมพาต และเดินไม่ได้ในที่สุด
เพื่อแก้ปัญหานี้ ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกาจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์พิเศษที่ชื่อว่า Halyn Canxi ค่ะ คอลอสตรัมสำหรับผู้ที่มีกระดูกและข้อเฉพาะโดยเฉพาะค่ะ ด้วยสูตรฟื้นฟู CCT เอกสิทธิ์เฉพาะจากสหรัฐอเมริกา และ Super Calcium Trio ชั้นนำของโลก Halyn Canxi ช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้อย่างรวดเร็ว ให้แอนติบอดีของธรรมชาติตามธรรมชาติมากกว่านมปกติถึง 100 เท่าค่ะ และในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมการฟื้นตัวและช่วยส่งเสริมการสร้างกระดูกให้แข็งแรง โดยเฉพาะ Halyn Canxi ค่ะ ผลิตโดยตรงที่โรงงานที่ได้รับมาตรฐานในประเทศไทย และมีเอกสารการรองรับครบถ้วนค่ะ ผ่านการรับรองจากจึงมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพและความปลอดภัยต่อผู้ใช้ค่ะ ด้วยรสชาติที่อร่อยดื่มง่ายและมีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการปวดค่ะทำให้กระดูกและคอลอสตรัมของ Halyn Canxi ได้รับความไว้วางใจและนำไปใช้ในทุกวันโดยคนไทยหลายพันคนค่ะ
ฉันดื่มนมวันละแก้วทุกวันหลังจากใช้ Halyn Canxi ประมาณ1เดือน ฉันก็รู้สึกเจ็บเข่าน้อยลง ฉันรู้สึกว่าสุขภาพของฉันดีขึ้น กินอาหารได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ จนถึงตอนนี้เริ่มไม่เจ็บไม่ปวด อาการชาที่แขนขาก็เกือบจะหายไปแล้ว การยืนและนั่งก็ไม่ตึง หรือเจ็บเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
ป้ารู้สึกประหลาดใจมากเลยค่ะ กับประสิทธิภาพของนมเนี่ยนะ ป้ารู้สึกอาการปวดต่างๆ ปวดหลังปวดเข่าก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ป้าไม่เจ็บมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ โดยเฉพาะเมื่อตอนตื่นนอนตอนเช้าอะนะ จะรู้สึกได้ชัดเจนว่าไม่มีความรู้สึกตึงแขนอะไรขาเขออีกเลยนะ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อ ฉันขอแนะนำเลยนะคะ ให้ลองใช้ Halyn Canxi ค่ะ ฉันใช้แล้วเห็นผลดีมากนะคะ สุขภาพดีขึ้นจริงค่ะ อาการปวดเมื่อยนะคะลดลง ความอยากอาหารดีขึ้น เมื่อสุขภาพดีขึ้น ฉันก็มีความสุขค่ะ แนะนำให้ทุกคนลองดื่มนม Halyn Canxi ตัวนี้เลยนะคะ
ลีนแคนซีเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบในการกำจัดอาการปวดกระดูกและข้อ ช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ได้รับความมั่นใจ สุขภาพมีความยืดหยุ่นและคุณภาพชีวิตได้เป็นอย่างดี ด้วยประสบการณ์มากกว่า 22 ปีในการรักษาและตรวจคนโรคกระดูกและข้อ และได้เห็นคนไทยหลายคนลดอาการปวดและเคลื่อนไหวได้อย่างสบาย และกลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จึงอยากแนะนำให้ทุกคนใช้นม Halyn Canxi หลังจากผ่านไปเพียง 7-10 วัน คุณจะมีความรู้สึกบรรเทาอาการปวดอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากผ่านไป 3 เดือน คุณจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหากระดูกและข้ออีกต่อไป ด้วยราคาที่สมเหตุสมผล ทิ้งข้อมูลไว้ใน inbox เราจะได้ให้คำปรึกษาฟรีเฉพาะ100 คนแรกที่ลงทะเบียนเท่านั้น ที่จะได้รับคำปรึกษา สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ตอนนี้